วันนี้น้องพีมมารีวิวเอาอะไรเอ่ยเอาคุณเล่นดินใช่ไหมที่ปูอัดให้เอง
ใช่
ไหนลองรีวิวนี้มีอะไรบ้าง
มีหลอดแล้วก็น้ำแล้วก็ที่ต้มแล้วก็คอไม้คนสองอันแล้วก็มี
อาลิง
สลิงแล้วก็ที่คน
ที่ไข่ดิน
ต่อไปดิน
มันเงียบไว้
แล้วก็ที่คนอีกแล้วนะคะ แล้วก็นี้แก้วน้ำ แล้วก็ อันนี้เป็นแบบตำใช่ไหมคะทุกคนอันนี้เราก็เป็นครีมนะคะที่มันหมดแล้วอันนี้ก็จะเป็นครีม
เขาเลยเอามาใส่น้ำไปไหม
ใช่อันนี้ก็อันนั้นเริ่มแตกก็เลยจะเอาไปใส่ดินเนาะ
แล้วอันนี้อ่ะมุมนี้
มีอันนี้ด้วยนะคะที่ใส่น้ำแล้วก็ที่ซ้อนสองอันมีแบบไม่แตกแล้วก็มีแบบเหล็กแล้วก็มีอันนี้นะคะไฟปิดนั้นแล้วก็มีอันนี้
นี่เอ็มนิน
ที่เก็บดินแล้วก็อันนี้นะคะเป็นอะไร
ที่อุ่นๆนักเรียนข้างในนี้มีอะไรบ้าง
คน ของค่ะ
มี นินแล้วก็ไอติมที่ทำไว้ใช่ไหม
ได้ไอติมอีเม
แล้วอันนั้นน่ะอะไรที่อยู่ในกล่องอ่ะนะที่อยู่ อ๋อเป็นโฟมนั่นเอง เยี่ยมเห็นแล้ว
อะไร
เห็นแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เห็นแล้วด้วย กดไลค์กดแชร์กดไปให้น้องพีมด้วยนะ เดี๋ยวพิมพ์น้ำน้องพิมพ์อามาอามอินชีวิตของน้องพิมว่าน้องพิมทำอะไรบ้างโอเคไหม
โอเค
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย